ประธานคิดว่าแม่บ้านแค่แอบใช้คอมพิวเตอร์แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่โผล่มาบนหน้าจอไม่ใช่ของคนเป็นอีกต่อไปประธานก้าวเท้าเข้ามาในสำนักงานที่เงียบผิดปกติ แสงไฟสีขาวส่องลงบนพื้นเงาวับ กลิ่นกาแฟจางลอยอยู่ในอากาศ เขาหยุดชะงักทันทีเมื่อเห็นแม่บ้านนั่งอยู่หน้าโต๊ะของเขา มือของเธอวางอยู่บนคีย์บอร์ด หน้าจอคอมพิวเตอร์สว่างจ้าในห้องที่มืด เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาเหมือนกระซิบ เขากำหมัดแน่น เลือดในร่างกายไหลแรงขึ้นอย่างหงุดหงิด แม่บ้านสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงก้าวเท้าของเขา เธอเหลียวหลังช้า ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาหนักแน่นจนได้ยินชัด ความโกรธพุ่งขึ้นเหมือนเปลวไฟ เขาตวาดถามว่าทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ของเขา แม่บ้านสั่นเล็กน้อย เธอไม่ตอบทันที สายตาของเธอเหมือนคนที่กลัวจะพูดผิด เขามองไปที่หน้าจออย่างหงุดหงิด เขาคิดว่าจะเห็นเธอแอบเล่นอินเทอร์เน็ต หรือเปิดไฟล์งานสำคัญของบริษัท แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอกลับทำให้เขาชะงัก หัวใจของเขากระตุกแรง ลมหายใจหยุดไปชั่วขณะ บนหน้าจอเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่มุมนี้ เป็นภาพภายในสำนักงานในเวลากลางคืน แสงไฟกระพริบเหมือนมีบางอย่างบังเซ็นเซอร์ เขาขยับตัวเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว ประสาทสัมผัสทุกส่วนตึงเกร็ง ต้นคอเย็นวาบเหมือนมีลมพัดผ่าน ในคลิป มีร่างบางอย่างเดินผ่านโต๊ะของเขา ร่างนั้นไม่มีเงา และเดินผ่านเก้าอี้เหมือนทะลุวัตถุ แม่บ้านมองเขา ดวงตาแดงก่ำเหมือนกลั้นมาเป็นเวลานาน เธอบอกว่าเจอคลิปนี้โดยบังเอิญตอนทำความสะอาดเครื่อง เสียงหัวใจของเขาดังหนักในหู คอแห้งจนกลืนน้ำลายลำบาก เขามองที่หน้าจออีกครั้ง ร่างประหลาดในคลิปหันมาทางกล้อง ใบหน้าเลือนรางเหมือนถูกลบออก แต่ลักษณะการยืน การเอียงศีรษะ เหมือนกำลังมองตรงมาที่เขาอยู่ตอนนี้ เขายืนแข็ง ขนลุกทั่วร่าง ห้องทั้งห้องเหมือนแคบลง แม่บ้านยกมือขึ้นชี้ไปที่หน้าจอ เสียงของเธอสั่นแบบควบคุมไม่อยู่ เธอบอกให้เขาดูช่วงถัดไปในคลิป ภาพในวิดีโอเริ่มสั่น ไฟในสำนักงานภายในคลิปดับวูบ และร่างนั้นเดินเข้ามาใกล้กล้องอย่างช้า ใกล้จนเห็นว่าส่วนที่ควรเป็นใบหน้าเหมือนถูกฉีกออก ประธานขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกพื้นเสียงดัง อากาศในห้องเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลังเขาในตอนนี้เขากลั้นหายใจ ต้นคอชาเหมือนถูกจ้องจากด้านหลัง ผิวหนังทั่วร่างตึงจนรู้สึกเหมือนจะฉีก แม่บ้านขยับเข้ามาใกล้เขา เธอจับแขนแข็งของเขาเบา เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เธอบอกว่าในคลิปยังมีมากกว่านั้น เขาฝืนหันกลับไปมองหน้าจอ แม้หัวใจเหมือนถูกใครบีบอย่างแรง แต่สายตาของเขากลับดึงดูดให้ต้องดูต่อ ภาพในคลิปเริ่มเคลื่อนไหวช้า ร่างประหลาดหยุดยืนกลางห้อง เหมือนกำลังฟังบางอย่าง เหมือนมันรู้ว่ามีคนกำลังดูมันอยู่ เสียงจอคอมพิวเตอร์ดังแผ่วเหมือนหายใจ เขารู้สึกเหมือนห้องมืดลงทีละน้อย เหมือนมีเงาแปลกเข้ามาแทรกตามผนังทั้งสี่ด้าน ในคลิป ร่างนั้นยกมือขึ้น นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ งอเข้าหากล้อง ช้า มั่นคง เหมือนเชิญให้เข้าไปหา แม่บ้านเริ่มร้องไห้เงียบๆ น้ำตาไหลลงแก้มโดยไม่ออกเสียงสะอื้น เธอบอกว่าเห็นร่างนี้ทุกคืน เหมือนมันวงเวียนมองหาใครบางคนในห้องนี้ เขาหันไปมองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและไม่เชื่อ แต่ความเย็นที่ซึมเข้ากระดูกของเขา ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ภาพหลอน ภาพในคลิปเปลี่ยนอีกครั้ง กล้องวงจรปิดหันช้า เหมือนมีมือหมุนให้จับภาพไปที่โต๊ะประธาน โต๊ะเดียวกับที่เขายืนอยู่ในตอนนี้ เขาขยับตัวออกห่าง แต่พื้นเหมือนเหนียว เหมือนมีอะไรดึงเท้าเขาไว้ ในคลิป มีเงาดำโลมขึ้นจากใต้โต๊ะ ค่อยๆสูงขึ้น รูปร่างของมันเหมือนคน แต่ไม่มีส่วนไหนชัดเจนเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกลมหายใจของตัวเองดังขึ้น รัวขึ้น เหมือนกำลังปะทะกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น แม่บ้านจับมือเขาแน่นขึ้น เธอสั่นมากจนแขนของเขารู้สึกถึงแรงสั่นนั้น เธอบอกว่าในคืนก่อน เธอได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาออกมาจากใต้โต๊ะ ใจของเขาหายวาบ ชื่อของเขา ชื่อที่ไม่มีใครควรเอ่ยในเวลานั้น เสียงกระซิบจากที่ที่ไม่มีใครอยู่ บนหน้าจอ เงาดำนั้นยกศีรษะขึ้น ศีรษะที่เหมือนประกอบไม่เสร็จ เหมือนปั้นจากควันดำ ช้า ช้า และเงานั้นหันมาทางกล้องอย่างชัดเจน ในวินาทีเดียวกัน มีเสียงบางอย่างดังขึ้นใต้โต๊ะของเขาในโลกจริง เสียงคล้ายเล็บยาวๆขูดกับไม้ ดังช้า ยาว ต่อเนื่องเหมือนมันอยากให้เขาได้ยินทุกเสียงที่เกิดขึ้น เขาชะงัก สายตาเบิกกว้าง กล้ามเนื้อทุกมัดตึงจนเจ็บ แม่บ้านหยุดหายใจไปชั่วขณะ เสียงขูดดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ขึ้น ดังขึ้น เหมือนมันกำลังจะโผล่ออกมาจากใต้โต๊ะในตอนนี้ เขาก้าวถอยหลังอย่างเชื่องช้า แต่รองเท้าของเขาไม่ยอมขยับไปตามแรง เหมือนพื้นดึงเขาเอาไว้ เหมือนมีบางอย่างไม่อยากให้เขาหนี แม่บ้านยืนตัวแข็ง เธอเอามือปิดปาก ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอย เธอพยายามจะพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดออกจากลำคอ ใต้โต๊ะ เสียงขูดยาวดังขึ้นอีกครั้ง เสียงแข็งเหมือนโลหะ แต่ขณะเดียวกันก็เหมือนเล็บมนุษย์ เสียงนั้นลากยาวจนกระดูกสันหลังของเขาชาไปทั่ว เขาไม่กล้าก้มลงมอง แต่ร่างกายของเขาเหมือนถูกบังคับ ค่อยๆก้มลงทีละน้อย ลมหายใจหนักขึ้น เสียงหัวใจเขาดังปะทะรูหูเหมือนกลองใบใหญ่ แสงจากจอคอมพิวเตอร์ส่องลงข้างล่าง เงามืดใต้โต๊ะขยับ เขาเห็นเงารูปมือ นิ้วยาวผิดรูปกำลังขูดไม้ช้า ราวกับมันมีเวลามากพอให้เขารับรู้ถึงมันทุกวินาที แม่บ้านถอยหลังไปติดผนัง เธอสั่นจนขาแทบยืนไม่ไหว เสียงของเธอหลุดออกมาแผ่วมาก เธอบอกให้เขาอย่าเข้าใกล้ อย่ามองมันต่อ อย่าให้มันรู้ว่าเขาเห็น แต่เขาก็มองอยู่ดี เขามองเพราะแรงดึงบางอย่างจากความมืดใต้โต๊ะ แรงดึงที่เย็นและหนักจนต่อต้านไม่ได้ ในคลิป กล้องสั่นแรงขึ้น แสงไฟในคลิปดับวูบสนิท เหลือเพียงภาพร่างมืดสูงเท่าคน ยืนอยู่หน้าโต๊ะของเขาในคลิป ตำแหน่งเดียวกับที่เขายืนอยู่ในตอนนี้ เขาเริ่มสั่น ลมหายใจสะดุดเป็นช่วงๆ ความเงียบในห้องกลายเป็นเสียงกดดัน เหมือนอากาศหนักลงหลายเท่า ใต้โต๊ะของเขา มีเสียงเหมือนของแข็งเขยื้อน เหมือนอะไรบางอย่างกำลังคลานออกมา ช้า มั่นคง เหมือนมันแน่ใจว่าเขาไม่มีทางไปไหน เขาเห็นปลายนิ้วโผล่ออกมาก่อน นิ้วเรียวยาว สีดำเหมือนเขม่า เคลื่อนออกมาอย่างนุ่มนวลเหมือนน้ำไหล แต่ชวนให้ลำคอแห้งจนกลืนน้ำลายไม่ได้ นิ้วนั้นหยุดตรงขอบโต๊ะ ปลายนิ้วเล็กน้อย เหมือนเชิญให้เขาเข้าใกล้ เหมือนรู้ว่าเขากำลังกลัวจนขยับไม่ได้ แม่บ้านร้องออกมาเสียงดัง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เธอบอกว่ามันไม่ควรอยู่ที่นี่ มันควรอยู่ในคลิป ไม่ใช่ในห้องจริง เขาหันไปที่จอ ภาพในคลิปดับวูบ เหลือแต่หน้าจอดำสนิท แต่บนความมืดนั้น มีเงารูปร่างคนกำลังยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกับร่างใต้โต๊ะของเขา แล้วเงาในจอก็เริ่มขยับ ช้า และจงใจ เหมือนมันต้องการให้เขารู้ว่าโลกในคลิปและโลกจริงกำลังเชื่อมกัน ใต้โต๊ะ มีเสียงขูดอีกครั้ง ตามด้วยเสียงลมหายใจแผ่ว ลมหายใจที่ไม่ใช่ของเขา และไม่ใช่ของแม่บ้าน มันใกล้มาก จนเขารู้สึกถึงลมหายใจนั้นตรงข้อเท้าของเขา เย็น ชื้น และหนักเหมือนมีมนุษย์กำลังคืบออกมาอยู่ใต้ผิวโลก เขาพยายามจะถอย แต่พื้นดึงเขาไว้ราวกับมีมือหลายข้างจับข้อเท้าเขาแน่น เขาอ้าปากจะตะโกน แต่เสียงไม่ออก ลมหายใจติดคอเหมือนมีมือบีบลำคอจากด้านใน แม่บ้านยกมือปิดหู เธอส่ายหัวแรง เธอบอกให้เขาอย่าฟังเสียงมัน เพราะถ้าเขาได้ยินชัดเกินไป มันจะโผล่ออกมาทั้งร่างตรงหน้าเขาในทันที แต่เขาได้ยินอยู่แล้ว เขาได้ยินทุกเสียง ทั้งเสียงลากนิ้ว เสียงคลาน เสียงลมหายใจ และเสียงกระซิบต่ำแผ่วที่เหมือนเรียกชื่อเขาอีกครั้ง เสียงที่ดังใต้โต๊ะ เสียงที่ตอนนี้เริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันกำลังคืบออกมาให้เห็นทั้งร่างในตอนนี้เงามืดใต้โต๊ะเริ่มดันตัวขึ้น เสียงไม้กระแทกเบาเหมือนถูกผลักจากด้านใน เขารู้สึกถึงแรงสั่นที่พื้น แรงสั่นที่ส่งผ่านรองเท้าขึ้นมาถึงหัวเข่า เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างล่างกำลังจะยืนเต็มความสูง แม่บ้านเอามือทาบปาก เธอถอยจนหลังติดผนัง ดวงตาแน่นิ่งอย่างคนรับความจริงไม่ไหว เธอกระซิบบอกเขาว่าอย่าขยับ อย่าหายใจดัง อย่าทำให้มันรู้ว่าเขากลัว แต่ความกลัวของเขาแผ่ออกมาชัดเจน เหมือนกลิ่นควันไฟ เหมือนมันลอยไปทั่วห้องจนทุกเงามืดสั่นตาม ปลายนิ้วสีดำยาวเลื่อนขึ้นมาบนขอบโต๊ะอีก2 นิ้ว ตามด้วยข้อมือที่โผล่ขึ้นอย่างผิดสัดส่วน กระดูกของมันงอจนมีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรเกิดบนโลก เสียงลั่นของเส้นเอ็นดังแผ่วเหมือนมันกำลังจัดร่างกายเพื่อโผล่มาให้เห็นเต็มตัว เขาเริ่มหายใจสั้น หน้าอกแน่นเหมือนมีของหนักทับอยู่ เหงื่อเย็นไหลลงสันหลังจนเสื้อแนบติดผิว สายตามองนิ้วนั้นค่อยๆขยับไปบนไม้โต๊ะ เหมือนสัมผัสทุกพื้นผิวเพื่อจดจำกลิ่นและความร้อนจากเขา ในจอคอมพิวเตอร์ ภาพที่ควรจะดับสนิทกลับกระพริบอีกครั้ง เหมือนกำลังฝืนตัวเองให้เปิดขึ้นมา เป็นภาพมุมกล้องเดิมของโต๊ะประธาน แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่ภาพจากอดีต ไม่ใช่ภาพจากระบบกล้อง มันเป็นภาพของห้องเดียวกับที่พวกเขายืนอยู่ ในเวลานี้ ในวินาทีเดียวกัน เขามองดูหน้าจอ เห็นตัวเองในคลิป เห็นแม่บ้านยืนอยู่หลังเขา แต่ที่ใต้โต๊ะในภาพนั้น มีร่างมืดกำลังยืนขึ้นเต็มความสูง ไม่ใช่แค่ส่วนปลายนิ้ว ไม่ใช่แค่เงาบางส่วน เป็นร่างทั้งหมด สูง ผอม ใบหน้าเป็นเงาดำพร่าเหมือนถูกลบออก เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ลำคอเหมือนไม่ยอมทำงาน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ คือร่างในจอ กำลังค่อยๆหันศีรษะ มองตรงมาที่กล้อง มองตรงมาที่เขา ราวกับมันรู้ว่าตาเขากำลังจับจ้องอยู่ ทันใดนั้น เสียงใต้โต๊ะในโลกจริงดังแผ่ว เสียงกวาดเล็บลากยาวบนไม้ ตามด้วยเสียงหายใจที่ชัดขึ้น หนักขึ้น เหมือนลมหายใจของมันมาอยู่ใกล้จนปลายจมูกเขาสัมผัสได้ แม่บ้านร้องในลำคอ เธอชี้ไปที่โต๊ะด้วยมือที่สั่นจนแทบคุมไม่ได้ เธอบอกว่าไม่ควรมองจอ ไม่ควรมองโต๊ะ ไม่ควรมองอะไรทั้งนั้น เพราะการมองคือการเชิญมัน แต่เขาขยับหน้าอย่างช้า เหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเอง เขาก้มลงไปมองใต้โต๊ะ เงามืดนั้นยืนขึ้นจริง สูงเกือบถึงพื้นโต๊ะ ระยะห่างระหว่างมันกับเขาไม่ถึงหนึ่งช่วงแขน ร่างของมันเหมือนควันรวมตัวเป็นรูปร่างมนุษย์ ผิวของมันเหมือนผ้าสีดำที่เปียก ไหลตลอดเวลา ไม่มีส่วนไหนคงรูป มันเอียงศีรษะเล็กน้อย แบบเดียวกับในคลิป เหมือนกำลังฟังการเต้นหัวใจของเขา เหมือนกำลังเพลิดเพลินกับความกลัวที่เขาปล่อยออกมา เขาแข็งทื่อ ทุกกล้ามเนื้อหยุดทำงาน เขารู้สึกได้ว่าเงานั้นกำลังขยับเข้ามาใกล้ ทีละน้อย ทุกขยับของมันไร้เสียง แต่หนักแน่นเหมือนทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงตั้งใจ แม่บ้านร้องบอกให้เขาถอย ให้วิ่ง ให้ไปจากโต๊ะเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่เขาจะขยับ เงานั้นยื่นมือขึ้นมา มือเรียวยาวเย็นจัด เลื่อนผ่านอากาศ เข้ามาใกล้ลำคอเขา ปลายนิ้วมันสั่นนิดๆเหมือนดีใจที่พบเขาในที่สุด มือสีดำสนิทนั้น กำลังจะสัมผัสผิวของเขาในตอนนี้ ปลายนิ้วสีดำเคลื่อนเข้าใกล้ลำคอเขา ช้า มั่นคง เหมือนมันอยากให้เขารู้สึกถึงทุกช่วงวินาทีที่กำลังจะมาถึง เขาหยุดหายใจ ลำคอแห้งผากจนรู้สึกแสบ กล้ามเนื้อคอขยับไม่ได้ รู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยสายลมเย็นที่หนักจนกดให้เขาอยู่กับที่ แม่บ้านร้องออกมาเสียงดัง เสียงสั่นจนจับคำแทบไม่ได้ เธอพยายามก้าวเข้ามาดึงเขา แต่ขาของเธอสั่นเกินควร เหมือนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแผ่แรงกดบางอย่างที่หนักเกินมนุษย์จะทน เงาดำใต้โต๊ะเริ่มยืดตัวขึ้น ความสูงของมันเกินกว่าความเป็นไปได้ของมนุษย์ แขนยาวจนข้อศอกอยู่ต่ำกว่าหัวเข่า ไหล่บิดเป็นมุมประหลาด แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับลื่นไหลเหมือนน้ำ ปลายนิ้วของมันแตะผิวลำคอเขา ความเย็นแผ่เข้าไปในผิวทันที เหมือนน้ำแข็งกดลงลึกจนถึงเส้นประสาท เขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปครึ่งจังหวะ สายตากระพริบถี่โดยไม่ตั้งใจ ในจอคอมพิวเตอร์ด้านหลัง ภาพเริ่มชัดขึ้น กล้องจับภาพของเขา แม่บ้าน และร่างมืดที่กำลังยืนเกือบซ้อนทับกับเขา และในภาพนั้น มือของร่างมืดบีบคอเขาเต็มแรง แม้ว่ามันเพิ่งจะแตะเขาเบาๆในโลกจริง เขามองเห็นตนเองในจอ ดวงตาเบิกกว้าง ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสี เหมือนกำลังขาดอากาศหายใจ แต่ในความจริง มือของมันยังไม่ได้บีบ เพียงแต่เท่านั้น เขาเริ่มสั่นแรง เพราะภาพในจอ กำลังบอกว่าอีกไม่กี่วินาที สิ่งที่เห็นในจอ จะเกิดขึ้นกับเขาในห้องจริง แม่บ้านเอามือทุบโต๊ะ พยายามทำเสียงดังเพื่อเบี่ยงความสนใจของมัน เสียงดังสะท้อนทั่วห้อง แต่มันไม่หันมามอง เหมือนทุกสิ่งที่เธอทำไม่ส่งผลใดต่อมันเลย ปลายนิ้วมันขยับอีกครั้ง นิ้วเรียวคลี่ออกเหมือนกำลังกอดอากาศ แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจับรอบคอเขาช้า สัมผัสเย็นจัดจนเจ็บ เหมือนมีของมีคมละเอียดฝังเข้าไปในผิว เขาอ้าปากพยายามหายใจ อากาศเข้าปอดเพียงเล็กน้อย เหมือนสูดผ่านผ้าหนาๆ ทุกวินาทีหนักจนอกแน่น ภาพในจอสะท้อนให้เห็นสิ่งเดียวกัน แต่ในจอ มือของมันบีบลึกลงจนผิวเขายุบเข้าไป สีหน้าของเขาในจอ เหมือนคนกำลังจะหมดสติ เขาพยายามยกมือขึ้น แต่แขนหนักเหมือนถูกโซ่พัน เขาทำได้เพียงสั่นปลายนิ้ว พยายามผลักอะไรบางอย่างที่ไม่มีน้ำหนัก แต่มีพลังมากพอจะขยี้ชีวิต แม่บ้านร้องเรียกชื่อเขา เสียงของเธอแตกพร่า เธอก้าวเข้ามาใกล้ทั้งที่กลัวจนตัวสั่น เธอยื่นมือมาจับแขนเขา แรงทั้งหมดที่เธอมีถูกส่งผ่านมาที่เขา ทันใดนั้น ร่างมืดหยุดนิ่ง ใบหน้าที่เลือนรางหมุนช้า หันไปทางแม่บ้าน การเคลื่อนไหวของมันไม่มีเสียง แต่เต็มไปด้วยแรงกดมหาศาล เหมือนอากาศทั้งห้องหยุดหมุน เขารู้สึกมือมันคลายลงเพียงเล็กน้อย เหมือนมันละความสนใจจากเขาไปชั่วขณะ หัวใจเขาเต้นแรงอย่างเจ็บปวด แต่ยังเต้น ยังมีจังหวะ ยังทำงาน แม่บ้านถอยไปหนึ่งก้าว มือที่จับเขายังกำแน่น เธอหายใจถี่ พยายามไม่ส่งเสียงอื่น เพราะกลัวจะทำให้มันขยับเร็วขึ้น ร่างมืดเงยศีรษะขึ้น ส่วนที่ควรเป็นใบหน้าบิดเป็นเงาเบี้ยว เหมือนผ้าดำเปียกที่โดนลมตี เธอสะดุ้งเมื่อเห็นมันมองมา แม้จะไม่มีดวงตา มือของมันเลื่อนออกจากคอเขา แล้วเปลี่ยนทิศทาง ช้า มั่นคง พุ่งเข้าหาแม่บ้านแทน เธอกรีดร้องทันที เสียงก้องสะท้อนทั่วห้อง ร่างของมันเคลื่อนออกมาจากใต้โต๊ะเต็มตัว สูงจนหัวเกือบชนขอบโต๊ะ มันเคลื่อนตัวโดยไม่ต้องก้าว เหมือนลอย เหมือนเงาสะท้อนที่หลุดออกจากพื้นจริง แม่บ้านหันหลังจะวิ่ง แต่ไฟในห้องดับลงทันที ทั้งห้องกลายเป็นสีดำสนิท มีเพียงจอคอมพิวเตอร์ที่ส่องแสงสลัว ส่องให้เห็นเงาร่างมืดยื่นมือออกไปคว้าคนหนึ่งในห้อง เขาไม่รู้ว่าเป็นเธอ หรือเป็นเขา แต่เขารู้ว่าในความมืดนั้น มีเสียงลมหายใจของมัน อยู่ใกล้มากจนแทบแตะหน้าเขาได้ในตอนนี้แสงจากจอคอมพิวเตอร์กระพริบเป็นระยะ ส่องให้เห็นเงาร่างมืดวูบไหวบนพื้น แต่ทุกครั้งที่ภาพปรากฏ ตำแหน่งของมันเปลี่ยนไป เหมือนมันเคลื่อนที่เร็วกว่าที่สายตามนุษย์จะตามทัน แม่บ้านสะอื้นเบา เธอเรียกชื่อประธาน เสียงช่างเบาหวิว แต่เต็มไปด้วยความกลัวที่ปิดไม่มิด เขาสูดลมหายใจลึก มือสั่นจนแทบกำหมัดไม่ไหว แต่ยังพยายามดึงแม่บ้านเข้ามาใกล้ ให้เธออยู่หลังเขา แม้เขาเองก็กลัวจนขาแทบไม่รับน้ำหนัก แสงในจอกระพริบแรงขึ้น แล้วภาพก็หยุดนิ่งอย่างรวดเร็ว ภาพสุดท้ายที่ปรากฏ คือสำนักงานว่างเปล่า ไม่มีร่างมืด ไม่มีเงาที่ผิดธรรมชาติ เพียงความว่าง เงียบ นิ่งสนิท ทันใดนั้น ไฟในห้องก็กลับมาสว่างวาบ ทั้งเขาและแม่บ้านผงะด้วยแรงตกใจ ในห้องทุกอย่างเหมือนเดิม โต๊ะ เก้าอี้ พื้น ไม่มีร่องรอยว่ามีสิ่งใดออกมาจากใต้โต๊ะ เขาหันไปมองจอคอมพิวเตอร์ ภาพกลับมาเป็นหน้าเดิมของโปรแกรมบริษัท ไม่มีคลิป ไม่มีไฟล์ ไม่มีหลักฐานว่ามีอะไรเคยเกิดขึ้น แม่บ้านยืนพิงผนังหอบหายใจ เธอถามว่า มันไปแล้วหรือยัง เขาไม่ตอบ เพราะไม่แน่ใจ เขารู้เพียงว่าอุณหภูมิในห้องเริ่มอุ่นขึ้น เหมือนความเย็นผิดธรรมชาติได้ถอยกลับไป เหมือนมันจากไปจริง เขาพาแม่บ้านออกจากห้อง ปิดประตูไว้ด้านหลัง นิ้วของเขาสั่นจนหมุนกุญแจแทบไม่ถูก แต่เขาก็ทำจนสำเร็จ ขณะกำลังจะเดินออกจากสำนักงาน แม่บ้านขอร้องเขาให้ลบกล้องทุกตัว ทุกคลิป ทุกมุม เพราะเธอเชื่อว่ามันถูกเรียกออกมา ด้วยการที่เธอกดเปิดดูสิ่งที่ไม่ควรเห็น เขาหันไปมองประตูห้องทำงานของตัวเองครั้งสุดท้าย และรู้สึกได้ว่าบางสิ่งยังคงอยู่อีกด้านหนึ่ง ไม่ใช่เพราะได้ยินเสียง ไม่ใช่เพราะเห็นเงา แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง ลึก เย็น และโบราณเกินมนุษย์จะเข้าใจ เขาสูดลมหายใจช้า แล้วบอกแม่บ้านว่า พรุ่งนี้ เขาจะให้ทีมมาถอดกล้องทุกตัวออก จะล้างระบบทั้งหมด จะไม่เปิดคลิปนั้นอีกเลย ทั้งสองเดินออกจากอาคาร ทิ้งความมืดไว้เบื้องหลัง และในขณะที่ประตูปิดลง ไฟในห้องทำงานของเขาก็สั่นวูบหนึ่งครั้ง ก่อนดับลงอย่างสมบูรณ์ บนจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งควรจะปิดไปแล้ว กลับติดขึ้นมาเองช้าๆ แสดงหน้าต่างกล้องวงจรปิด ที่ไม่ควรมีอีกแล้ว ในจอ โต๊ะประธานยังอยู่ที่เดิม และใต้โต๊ะนั้น มีเงามืดรูปร่างมนุษย์ ยืนนิ่งเหมือนกำลังรอ ให้ใครบางคน กลับมาเปิดมันอีกครั้ง